เขาจะมีอะไรเบื้องหลังไหมคะ
เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นแค่อุบาย ถ้าคุณราบคิดอย่างนี้จริงๆแล้วก็แย่มากเลยนะที่ใช้แม่เป็นเครื่องมือ
อุบายอะไรคะหม่อมแม่
ช่างเถอะจ้ะ ถ้าเขาขอให้เราทำแค่นี้เราก็ทำให้เขาแค่นี้ละจ้ะ ขอเพียงแต่ว่าอย่าให้เขาทุบวังเราทิ้งก็พอนะ และอีกหน่อยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็ค่อยแก้ไขกันไปก็แล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วนี่เราจะทำอะไรเลี้ยงเขาดีล่ะคะ
จะทำอะไรเลี้ยง ก็ต้องกับข้าวเช้าวังนี่แหละ ถึงเราจะไม่รู้ว่าคุณลาบนะ เขาจะเอายังไงกับวัง แต่เขาก็รับปากนะ ว่าเขาจะไม่ทุบวัง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำอะไรตอบแทนเขาบ้าง สุดฝีมือนะ
ไงจ้าลูก
เหนื่อยไหม
ไม่หรอกค่ะ นานๆได้กลับมาทำงาน ก็ดีเหมือนกัน คุณกอบกู้สิคะดีใจหาย อ้ายลาพักร้อนเท่าไหร่ก็ให้ นี่ดีนะคะที่มีงานของคุณสกันไปให้เขา อย่างน้อยไปพักร้อนคราวนี้ก็มีงานกลับมา
จ้า พวกในครัวเนี่ยเขากำลังเตรียมอาหารเย็นจะเลี้ยงคุณราบอยู่หนูจะเข้าไปดูเองนะจ๊ะ
เตรียมอาหารให้ในนั่นเหรอคะ เดี๋ยวอ้ายอดใจไม่ไหวก็ใส่ยาฆ่าแมลงเข้าไปเท่านั้นเอง
ก็หนูรับปากเขาเองไม่ใช่เหรอจ๊ะว่าหนูจะเป็นคนทำอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวแม่เข้าไปดูให้เองนะ
แม่คะ เดี๋ยวอ้ายไปดูเองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าอ้ายเนี่ยเป็นเจ้าแต่ไม่รู้จักรักษาสัจจะอีก แต่เดี๋ยวไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
อ้าวแจ๋ว คุณหญิงอยู่ไหนอะ
อยู่ในครัวค่ะ อ้าวคุณจะไปไหนอะคุณ
แกงละจ๊ะ ตักหรือยัง เติมน้ำไปอีกนิดนึงดีกว่า จ้ะ นมจ๋า
ขา
นี่เราทำน้ำพริกไว้กี่อย่างแล้วเนี่ย
สองน้ำพริกค่ะ
สองน้ำพริก อ้ายว่านะมีผลไม้ น่าจะมีขนมด้วยนะจ๊ะ
ขนมลูกชุบเนี่ยคะ ฝีมือชาววัง
ดีเลยจ้ะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเข้ามานี่ทำไม
ผมก็มาดูว่าคุณทำตามสัญญาหรือเปล่า แต่งตัวนี้ดูแปลกตาดีนะ ดูทะมัดทะแมงดี
ฉันไม่ใช่นายที่ชี้สั่งเป็นอย่างเดียวนี่ หม่อมแม่สอนให้ฉันเข้าครัวตั้งแต่เล็กๆถ้าจะสั่งก็ต้องสั่งให้เป็นเดี๋ยวบริวารจะดูถูกเอา ยิ้มอะไร
ทำไมไม่รู้สินะ ผมรู้สึกตัวเหมือนเป็นสามีที่กลับมาบ้านแล้วก็มีภรรยาคอยทำอาหารคอยอะ
อ้าวจะไปไหนล่ะจ๊ะลูก
ไม่ทำแล้วค่ะใครอยากทำก็ทำไปเถอะ
ขอตัวนะครับ
ให้นมเห็นเหมือนฉันไหมจ๊ะ สองคนเนี้ยท่าทางจะแปลกๆซะแล้วล่ะ
ผมอุตส่าห์ญาติดีด้วยขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากให้เก็บวางไว้ก็เก็บให้แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยหรือไง พาผมชมวังของคุณหญิงหน่อยสิ ผมจะได้รู้ว่าไอ้วังที่มีคุณค่าควรรักษาไว้เนี่ย มันมีคุณค่ายังไง
อิฐเก่าๆ โซ่ทรงโบราณ ทุกอย่างที่เป็นของเก่า อาจไม่มีความหมายในโลกของธุรกิจ แต่ของบางอย่าง มันตีเป็นราคาไม่ได้ เพราะว่ามันมีความหมายอยู่ในความทรงจำ และเป็นรากเหง้าที่ให้กำเนิดตัวเรา ฉันเคยหกล้มตรงนี้ และท่านพ่อก็เข้ามาประคองไว้
จำไว้นะ หนูคือหม่อมราชวงศ์รัสิกาประกาศเกียรติ และไม่ว่าต่อไปภายภาคหน้า หนูจะสูญเสียความเชื่อมั่นอะไรไปก็ตาม หนูจงอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นความภาคภูมิใจในสกุลประกาศเกียรติของเราเป็นอันขาด
ท่านพ่อคุณสอนคุณอย่างนี้นี่เองคุณถึงได้เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าทิฏฐิจนไม่สนใจคนอื่นแบบนี้
นี่คุณว่าพ่อฉันเหรอ
เปล่าผมขอโทษ เพียงแต่ผมว่าสิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเป็นใคร แต่มันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรมากกว่า ความภาคภูมิใจมันควรจะมาจากสิ่งที่เราทำไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น ถ้าเรามัวหลงอยู่แต่กับความภาคภูมิใจแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ผมว่าเสียชาติเกิดเปล่า
นี่คุณก็กำลังว่าฉันอยู่
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคุณหญิง คนสมัยนี้เขาไม่สนใจกันแล้วว่าไทยหรือจีน หรือว่าไม่สนใจแล้วด้วยว่านามสกุลอะไร เขาสนใจแต่ว่าใครมีผลประโยชน์ให้ใคร แค่ผลประโยชน์อย่างเดียวเขาก็ยอมก้มกราบกันได้แล้ว คุณหญิงและคนในวังควรจะยอมรับความจริงแล้วก็อยู่กับมันให้ได้
คุณราบลองชิมสังขยาฟักทองดูนะคะ
ครับ น่าทานทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ต้นสกุลประกาศเกียรติเป็นต้นเครื่องอยู่ในวังค่ะมีหน้าที่ดูแลเครื่องเสวย <laughs> และขนมหวานทั้งหมดวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นฝีมือของนมสงวนค่ะ นมน่ะเขาได้ตำรับโบราณมาครบถ้วนเลยล่ะค่ะ
คุณราบทราบไหมคะว่าแต่ละอย่างนะคะแจ๋วต้องตื่นมาตั้งแต่ตี 4ค่ะมาคั้นน้ำกะทิค่ะแล้วก็ต้องไปเก็บดอกไม้นะคะหลายๆสีค่ะเอามาทำสี
แจ๋ว เวลาเจ้านายคุณกันอย่าสอน
ขอโทษค่ะ
อันนี้สวยมากเลยนะครับดูแปลกมากเลยครับอะไรอะครับ
อ๋อ เรียกว่าขนมจ่ามงกุฎค่ะ คุณราบลองสังเกตดูสิคะ ว่าส่วนยอดสุดบนมงกุฎนะคะก็จะมีทอง แปะอยู่เห็นไหมคะ
ทานได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอันนี้เป็นทองคำเปลวแท้ๆเลยนะคะ
สวยมากครับ ทำไม ไม่ทำขายล่ะครับ
อ้าวคุณ เห็นอะไรก็จะเซ็งลี้ไปหมดเลยหรือไงล่ะ คุณรู้ไหมว่าขนมอย่างเนี้ย ใช้เวลาทำนานแค่ไหนแล้วยากแค่ไหน อยู่ดีจะให้ทำขายนมก็โกรธตาย
แต่นมคิดว่า ก็ดีเหมือนกันนะคะ
โ
นมอยากจะช่วยหารายได้ให้คุณหญิงนะคะ พวกเราเนี่ยอยู่ในวังนี้มานานแล้ว ถึงคราวที่วังลำบาก เราก็ไม่อยากจะนั่งกินนอนกินแล้วก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน คิดวนไปวนมาตั้งหลายครั้งแต่ไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นยังไงดีอะค่ะ
แม่ว่าความคิดนี้ก็ดีนะจ๊ะแม่เห็นด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีภาระเรื่องหนี้สินของวังแล้ว แต่ว่าลำพังเงินเดือนของอ้ายจะมาดูแลวังทั้งหมดนี้ได้ยังไงกันล่ะจ๊ะ เรามีฝีมือแล้วก็ความรู้เราก็น่าจะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่เห็นจะเสียหายเลยนี่จ๊ะ
หม่อมแม่ หม่อมแม่ก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอคะ
เห็นไหมครับ ว่าผมชนะ เอาละครับถ้านมอยากทำแต่นมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวผมช่วยนมเองครับ อย่างนี้ดีครับไทยทำจีนขาย ถึงจะเรียกว่าเป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวเราไปคุยกันห้องนั้นดีกว่าครับ
ค่ะ
ไหนนมลองบอกผมสิครับว่านมอยากจะทำอะไรบ้างแล้วมันใช้วัตถุดิบอะไรต้นทุนเท่าไหร่
มันก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะคะแต่มันมีมาก
โอ้ย ปวดหัวจังเลยอะวสินหยิบยาฉันหน่อยสิ
ก็นี่แหละนะ ผมถึงไม่อยากไปงานปาร์ตี้ไฮโซของคุณ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มีแต่เมาเมาเมากันแล้วก็ ลองยาแปลกๆ
อย่าบ้าน่ะฉันแค่กินไวน์ของน้องแคทที่อุตส่าห์หิ้วจากไร่ของมันฝรั่งเศสอะ แล้วนี่เธอทำงานอะไรอะ
ไม่มีอะไร ก็แค่งานเขียนแบบ
ไม่มีอะไรทำไมต้องเอาไปซ่อนอย่างนั้นด้วยล่ะ จริงสินะ เธอก็ออกไปทำงานเป็นเดือนแล้ว ฉันยังไม่รู้เลยว่าเธอทำงานอะไร อยู่ยังไง หรือว่าเธอตั้งใจจะปกปิดอะไรฉันอยู่
โอ้โห ผมจะมีอะไรปกปิดคุณล่ะใช่ไหม
งั้นก็พาฉันไปที่บริษัทสิ
ก็ไปได้ ถ้าคุณอยากไปเมื่อไหร่ก็โทรนัดผมแล้วกันนะ
งั้นขอฉันดูงานหน่อย เอามาสิขอฉันดูหน่อยนะเอามาสิวศิน
ที่ผมปกปิดคุณเนี่ย ก็มีแต่เรื่องงานเท่านั้นนะ ที่ผมไม่อยากให้คุณดู ผมอยากให้คุณเซอร์ไพรส์แล้วก็แปลกใจ เมื่อไหร่ที่งานผมเสร็จเนี่ย คุณต้องภูมิใจในสามีคนนี้แน่นอน
ยังไม่เคยมีผัวคนไหนทำให้ฉันภูมิใจสักคนเลยนะ คุณแน่ใจตัวเองมากอย่างนั้นเลยเหรอ
แน่หรือไม่แน่เนี่ย มันก็ต้องลองดูสักตั้ง ผมว่าเราอย่ามาทะเลาะกันเรื่องงานเลยนะ เดี๋ยวนี้ คุณไปแต่งงานปาร์ตี้บ้านเพื่อน ส่วนผมก็ทำแต่งงาน